อะไรกันเนี่ยทำไมมันแหลกจุงเบยอะ สั่งให้คุณกายไปทำงานล่าสุดมา ไม่รู้แฟนๆติดตามหรือเปล่านะ รายการเก่าผมอะ นี่ อะไรเนี่ย แหลกจุงเบยช้าจุงเบยอย่างนี้กูหนี Slender ไม่ทันหรอกขอสักต้นไม้ใหญ่ไม่มีใบ นั่นแหละคือสิ่งที่กูกลัว กูจะเจอกับอะไรกูจะเจอกับอะไร ไม่มีคนอยู่ดูด้วย เล่นคนเดียว ตีสองกว่าแล้วยังมีคนมาแว้นอยู่อีกเหรอ เฮ้ย ช่วยวิ่งไปเร็วๆหน่อยได้ไหมแล้วมาถึงแล้ว กระดาษอยู่ตรงไหน ด้วยความแหลกกระดาษอยู่ตรงไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ตีสองแล้วกูยังไม่กินข้าวเช้าเลยเนี่ย โอ้ย คุณเห็นอะไรนี่ไหม Help me ช่วยด้วยนี่คำเนี้ยกูต้องเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วหลังจากจบคลิปนี้กูต้องมาร้องเพลงใช่ไหม Slender Man Slender Man ไอ้ โถ่เว้ย ไม่ใช่ว่ากูหลงทางนะ คุณเห็นไหมมีหมอกหมอกหนาเปอะเลย Slender Man Slender Man กูร้องคงไม่มันหรอกมันต้องเล่นอย่างนี้ เปิดเพลงเพิ่มความแหลก เออไม่ใช่ นี่เหรอครับ เออเพิ่มความสนุกสนาน
Every time I drop by, PewDiePie starts to scream and cry. Can't they see I just want a friend? Just 'cause I don't have a face doesn't mean I should feel so out of place when I'm seen. I don't mean harm, I want love to open up. But no, they see me standing and they run.
อ่ะเอาแค่นี้ก็พอละเดี๋ยวแม่งจะเหี้ยก่อน โอเค ผมขอไปเรื่อยๆหน่อย No นี่มันจุดเริ่มต้นนี่วะเห็นไหมเห็นไหมเจอมาแล้วเจอมาแล้วเย่เย่เย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลัว ครั้งเดียวอะไรแล้ว ฝาก ต่อเลย ไม่เล่นแล้วแม่ง